無理をしないで頑張ってたってそれはそれなりの結果で、生け花のようにそうしよらしく意味のあるなしを決めつけないでうまいやり方教え合う。みんなクールになってペールエールを飲んで窮屈そうに身をかがめても今じゃ誰もがそうしてる。天井のないエコルームに誰かが僕を放り込む。君のスピードでもって同じフレーズを弾いて冷たい空気に寄り添って。
เซนเดส ถ้าได้ยินช่วยส่งสัญญาณด้วย โถเฮ้ยไม่ได้ผลเหรอ
ก็เพราะมีลูกน้องอย่างนายนี่แหละ อนาคตฉันมันถึงได้มืดมิด
นี่ไงล่ะข้อความ คุราบิก้ารู้ตัวแล้ว
งานนี้ผ่านฉลุย
เพลงมูนชายค่ะ ฟังกันได้เลยนะคะ
ตอนบอกเวลามืดมิดโซ่ที่ปล่อยออกไป
นี่
เหลืออีกสามนาที
พวกป้าครูมาแล้วค่ะ เฮ้ย
เฮ้อ อะไรกันเนี่ยพวกนายโดนจับอีกแล้วเหรอ <laughs> รู้แล้วล่ะ อืม ตกลงเปลี่ยนใจมาเข้าแก๊งแล้วอย่างนั้นใช่มาฮะ
พวกเราก็แค่ไม่รู้ว่าค่าหัวพวกนายที่เขาตั้งเอาไว้อะมันเป็นโมฆะไปแล้วอะเซ
เด็กพวกนี้น่ะสะกดรอยตามเรามา
<laughs> เลยสะกดรอยมาให้จับอีกแล้ว เจ็บแล้วไม่จำแต่ว่ามันก็คงจะเป็นพรหมลิขิตที่บันดาลให้พวกเรามาพบกันยังไงล่ะฮะ
อีกแค่เดี๋ยวเดียวได้กลิ่นเลือด
หมอเนี่ยมันไปฆ่าใครมา
ไง
อีกสองนาที
อืมมาเป็นเพื่อนกันเถอะนะ
ไม่เอาอะ
อ้าวทำไมอ่ะ
ฉันนึกว่ามีค่าหัวแล้วถึงได้ไล่ตามมานะเด้ ที่จริงนะฉันไม่อยากจะเห็นหน้าพวกนายนักหรอกรู้ป่ะ
เยี่ยมมาก งั้นฉันเอามั่ง ถ้าเราหลับตาไปด้วยคงไม่ผิดสังเกต
<laughs> เป็นไงครับหัวหน้า เขาท่ามา เจ้าพวกเนี้ยหัวรันเหมือนอุโมงค์ไม่มีผิดนะผมละถูกใจจริงๆ
ก็เพราะว่าพวกเขายังเด็กถึงไม่รู้จักคำว่ากลัว ว่าแต่ว่าเจ้ามือโซ่นั้นหน้าตาเป็นไง
แต่ก่อนอื่น ปาคุ ช่วยเช็คสองคนนี้อีกทีสิ
โอเค จะให้ถามอะไรเหรอคะ
มันปิดบังอะไรอยู่ หรือเปล่า
น้อยแน่ถามได้ร้ายสุดๆเลยเล่นเจาะคำถามแบบนี้แบบนี้ก็เรียกความทรงจำออกมาได้เป็นพรวนแล้วนะสิ แย่แล้วอีกนิดเดียวอีกแค่นิดเดียวเท่านั้นอ่ะ
ที่จบลงไปก็คือเพลงมูนชาย เวลาของเราเหลือแค่อีกหนึ่งนาทีแล้วนะคะ
หนึ่งนาที เราต้องถ่วงเวลาเอาไว้ ไม่มีประโยชน์หรอก เธอน่ะเพียงแค่สัมผัสตัวคน
สุดท้ายจะอ่านไปรษณียบัตรของท่านที่นำแฝงว่าคนรักครีโอนะคะขอบคุณนะคะสายันสวัสดิ์ครับคุณครีโอติดตามฟังรายการทุกอาทิตย์เลยนะครับแต่ถามว่าคุณครีโออายุเท่าไหร่
ก็สามารถดึงความทรงจำออกมาได้ใช่ไหม พวกเราไม่ได้มีอะไรต้องปิดบัง แล้วก็ไม่รู้เรื่องอะไรด้วยนะ แล้วอีกอย่างถึงเราจะรู้เออ
ลองดูเดี๋ยวก็รู้เองหุบปากซะ ถึงแม้ว่าพวกเราจะรู้แต่ถ้าเราคิดเรื่องอื่นเธอก็อ่านเรื่องในหัวเราไม่ได้หรอกเด้
ทำอะไรเอ่ยดูเหมือนคำถามมันจะจบกันเลยนะคะเนี่ยอ่ะอายุยี่สิบสี่แล้วล่ะ
ใช่ใช่แล้วเออ
เยอะ
โอ้จะติดตาม
เอ้ย พวกแกน่ะเข้าใจผิด สิ่งที่ฉันดึงออกมา คือความทรงจำบริสุทธิ์ที่อยู่เบื้องลึกนะ ฉันไม่ได้อ่านภาพที่พวกแกสร้างขึ้น ฉันจะใช้คำถามกระตุ้นความทรงจำของพวกแก จากนั้นความทรงจำที่นอนก้นก็จะฟุ้งขึ้นมาเหมือนกับโยนหินลงน้ำไงล่ะ นั่นแหละความทรงจำดั้งเดิม ความทรงจำที่ไม่ถูกปนเปื้อน และฉันก็จะดูดมันออกมา ตบตาฉันไม่สำเร็จหรอก
แล้วตอนนี้ก็เวลาหนึ่งทุ่มตรงแล้วนะคะ
เอาละ ไหน ปิดบังอะไรเอาไว้บอกมา ว้ายตายแล้ว
เฮ้ยอะไรอะไรกันเนี่ยโอ้
อะ เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
เฮ้ยโอ้ เฮ้ย
มองเห็นแล้ว แต่พวกมันมองไม่เห็น
เจ้าคนขวามือหลุดไปแล้ว มองไม่เห็นอะไรเลยอ่ะ กะลงมือตอนไฟดับสินะ ฉันไม่ปล่อยเจ้าคนทางซ้ายไว้หรอก
ก่อน เอ๊ะ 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 ดึงไม่ออกอ่ะมันใช้กล้ามเนื้อดีบเอาไว้
หน่อย มองอะไรไม่เห็นเลย ถ้างั้นแล้วก็ เอ็น
จับได้ละ ทีนี้ถึงมองไม่เห็นก็หนีไม่พ้นหรอก
เฮ้อ
ปล่อยจิตสังหารออกมา ฉันก็ตั้งรับได้ถึงอาศัยความมืดก็ไร้ความหมาย อีกอย่างจะแทงฉันก็ต้องตรงคอเอาเหอะยังไงฉันก็ขอกันไว้ก่อน
เออ
คิรุวะ
จับได้แล้ว ถึงมองไม่เห็นแต่ฉันก็รู้ว่าใครอยู่ตรงไหน
เสร็จมันซะแล้ว
เสร็จมันซะแล้ว
พลาดซะแล้วสิ
เสียใจด้วยนะ เอาเถอะ แต่ก็หัวแหลมไม่เบาอ่ะ
อืมขอสั่งสอนสักหน่อย อวดดีนัก
เออเออเออ คิดว่า
เฮ้ย มันปามาจากทางประตู ที่จะสั่งลากันหรือไง แน่จริงก็เข้ามาเลย
นี่ เจ้าคนตะคอกใส่มือถือก็คงพวกเดียวกัน นึกว่าจะไม่มีคนอื่นอีกแล้ว
ไอ้คนที่ปามีดมาแล้วมั้งนะจังมันเถอะ แค่ได้ตัวไอ้สองคนนี้ก็พอละ สายตาฉันชักเริ่มชินแล้ว
นั่นสิ ชินแล้ว เอ๊ะ หัวหน้าล่ะ
เอออ๋อ
ฮะ หัวหน้าหายไปไหนเนี่ย มีใครรู้ตัวหรือเปล่า
ไม่เลย คงเสร็จมันไปแล้วล่ะสิ
ชิซุโกะ ฝ่ายพวกนี้ด้วย เอาดีป่ะ
จ้ะ
ปะคุไม่เป็นไรนะ
แค่มือขวากับฟันกรามหัก อย่างอื่นไม่เป็นไร
ฉันเองก็ซี่โครงรวนเป็นหลายซี่ ประมาทพวกมันไปหน่อย
เออเออ
แต่ก็ไม่น่าเชื่อเลยนะไอเด็กพวกนี้
เดี๋ยวก่อน
จดหมายเหรอ มันมากับมีดเมื่อกี้
ปาคุโนดะ จดหมายถึงนายอะ
เนตรสีเพลิง โซ่ ใช้โซ่ ความทรงจำของสองคนนั่นถ้าบอกใครฉันฆ่าแกแน่
เฮ้ย นี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย ยังแก้ไฟไม่เสร็จอีกเหรอฮะ นี่ ตอบมาหน่อยเซ่ ให้พูดอยู่คนเดียว
มันปลอมตัวเป็นพนักงานโรงแรมไม่เอะใจเลยไม่สิที่ยิ่งกว่านั้นคือเรื่องนี้ใช้โซ่โจมตีจากตำแหน่งนั้น อย่างเร็วมันก็แค่ ศูนย์จุดสอง ถึง ศูนย์จุดสาม วินาที อยู่หัวหน้าน่ะหลบได้สบายมาก แต่ว่า เป็นเพราะความมืด เพราะมัวแต่หาวิธีการรับมือกับความมืด ทำให้เสียเวลาไปชั่วอึดใจ หัวหน้าเลยตอบสนองต่อโซ่ช้าไป พวกมันวางแผนกันไว้ตั้งแต่แรก วางแผนได้แยบยลจริงๆ ไม่สิแต่ว่าที่ถามว่าปิดบังอะไรอยู่เหรอ ที่เราได้จากหัวพวกนั้นมีแต่ไฟดับตอนทุ่มตรง มีแต่ keyword ที่เกี่ยวกับแผนที่พวกมันนัดแนะกันเอาไว้เท่านั้น คงไม่ใช่แผนที่เตรียมการกันมาอย่างดี ซึ่งก็น่าจะใช่ เพราะพวกเราตัดสินใจมุ่งหน้ามาที่โรงแรมนี้เมื่อหนึ่งชั่วโมงที่แล้วมา ไม่รู้ว่ามันเตรียมการตั้งแต่เมื่อไหร่ แต่ไม่มีทางได้เตรียมการละเอียดละออแบบนั้นแน่ ที่น่าแปลกอีกอย่างหนึ่ง เจ้าเด็กสองคนนั่น รู้จักเจ้ามือโซ่มาก่อนหน้านี้แล้ว ทำไมความทรงจำนี้ถึงไม่ผุดขึ้นมาตามคำถามฉัน ก็เพราะว่าเจ้ามือโซ่ปิดบังความสามารถของมันไม่บอกให้เพื่อนๆรู้แน่ๆ จากจุดนี้ทำให้คาดเดานิสัยของเจ้ามือโซ่ได้ นอกจากเป็นคนฉลาดเฉลียวและหัวไวอย่างลึกล้ำ โดยพื้นฐานเป็นคนเยือกเย็นและยังรักพวกพ้องเป็นที่หนึ่ง ถ้างั้นข้อความนี้คงไม่ใช่แค่ขู่ ขณะในความมืดมันยังยอมเสียเวลาเพื่อทิ้งข้อความไว้ เพราะว่าข้อความนี้มันพูดจริง ไอ้หมอนั่นมันมีเพื่อนชื่อเซนริส มีความสามารถฟังเสียงหัวใจเต้น และสามารถอ่านความรู้สึกของคนอื่นได้ เราจะเอาความลับนี้ไปบอกเพื่อนหรือไม่ มันมีไม้ตายที่จะสืบได้ นี่คือข้อความที่ทิ้งไว้ ข้อความนี้ เป็นความจริง ถ้าขืนเราพูดไป ถ้าเรื่องนี้แพร่งพรายไป มันก็คงจะฆ่าหัวหน้า ต่อให้ต้องเสียเพื่อน แต่ถ้าคิดในแง่กลับกัน เจ้าสองคนนี้ก็ยังมีประโยชน์ในฐานะตัวประกัน เรายังมีโอกาสแลกตัวกับหัวหน้า แต่ว่า
ปาคุ ปาคุ
ฮะ
จากนี้ไปเธอไม่ต้องพูดอะไรออกมา เข้าใจมา มาจิ เพ่งสมาธิไปที่เชือกด้วย เดี๋ยวฉันจะเฝ้าพวกมันเอง
เออ
มันทิ้งข้อความไว้แสดงว่าต้องติดต่อมันแน่
เออโอ๊ย
เจ้าพวกนี้คือตัวประกันคนสำคัญ ไม่ว่ายังไงก็ไม่คลาดสายตา
งั้นเหรอคุราปิก้าน่ะเหรอ
สำเร็จแล้ว
ที่จริงฉันก็อยากจะไล่ตามมันไป แต่จะปล่อยให้ไอ้พวกนี้หนีรอดก็ไม่ได้ ถ้าแยกตัวจะอันตราย ต้องระวังตัวเต็มที่ระหว่างที่รอพวกฟิงมา
โอเค
ฉันจะไม่ไปไหน ฉันก็เหมือนกัน
ฟังนะ ศัตรูมันต้องขับรถหนีไปแน่รถติดๆอย่างเงี้ยยังไงก็ตามทัน ในแก๊งแมงมุม มีฉันเป็นหัวพวกนายเป็นแขนขา แขนขาต้องปฏิบัติตามคำสั่งของหัวอย่างเคร่งครัดตามกฎ แต่ว่า นี่เป็นแค่ระเบียบทั่วไปไม่ได้พูดถึงเรื่องความเป็นความตาย อย่างเช่นถึงฉันตายไปมีใครมารับช่วงต่อก็พอแล้ว ในบางสถานการณ์แขนขาอาจจะสำคัญกว่าหัวก็ได้ อย่าประเมินผิดพลาด ต้องคำนึงถึงคำสั่งของฉันก่อน แต่ว่า ไม่ต้องคำนึงถึงชีวิตฉันหรอกนะ ฉันเป็นเพียงส่วนหนึ่งของแมงมุม สิ่งที่ควรมีชีวิตอยู่ไม่ใช่คนใดคนหนึ่งแต่เป็นแก๊งแมงมุม อย่าลืมเรื่องนี้ซะละ
แล้วสถานการณ์จะต้องทำยังไง
ถ้าเล่นงานคนที่ไม่ใช่พวกแมงมุม ชีวิตฉันก็ต้องดับสิ้น
ทำไม ทำไมต้องเอามาเล่า เรื่องสำคัญขนาดเนี้ย
ที่ดึงออกมาจากสองคนนั่น พลังของเจ้ามือโซ่และจุดอ่อน ถ้าหากเราเอาไปบอกทุกคน เราก็จะจัดการมันได้ โดยไม่มีปัญหา แต่อัตราเสี่ยงที่หัวหน้าจะไม่รอดก็ยิ่งสูง อุโบเองก็คงจะเป็นแบบนั้น ตายเพื่อแก๊งแมงมุม กลอนเหรอ คำทำนายของหัวหน้าเป็นไง ก่อนจะขโมยความสามารถมา หัวหน้าก็ได้รับคำทำนายเหมือนกัน คำทำนายที่เราได้ตอนนั้น วันที่มืดมิดไม่ทันไรก็สว่าง เธออยู่ในห้องแคบๆ มีทางเลือกเพียงสองทาง คำตอบมีเพียง ศักดิ์ศรีหรือการทรยศหักหลัง ตราบเท่าที่ ยมทูตยังอยู่เคียงข้างเธอ ยมทูตคือเด็กสองคนนั่นน่ะเหรอ ถ้าพูดไปคือการหักหลังงั้นเหรอ หรือว่าเงียบไว้คือการหักหลัง ที่ควรมีชีวิตอยู่ คือแก๊งแมงมุม ถ้าอย่างนั้นห้องแคบๆนั่น ก็คือหัวของเราอย่างนั้นสิ ไม่หรอกคิดมากเกินไปแล้ว วันนี้เพิ่งจะวันเสาร์ คำทำนายมันคืออาทิตย์หน้า อย่างน้อยๆ ที่เราถูกบีบให้มีแค่สองทางเลือก ก็ไม่ใช่วันนี้ เราควรพูดออกไปหรือว่าเงียบเอาไว้ ทางไหนแน่ที่ควรอยู่ต่อไป ถ้าเป็นหัวหน้า จะทำยังไงคะ หัวหน้า
ปาคุ ไม่ต้องคิดมากให้ปวดหัวหรอก เธอน่ะเงียบไว้ก็ดีแล้ว อ้าว
ไฟมาสักที
สักทีไฟผู้อยู่ในมืดๆซะตั้งนาน
ฟิงเหรอ รีบมาเร็วหัวหน้าโดนจับตัวมาละ
ถูกต้องแล้วล่ะ หัวหน้า พวกเรายังจำเป็นต้องมีหัวหน้า ถึงแม้ว่า จะต้องทรยศ ต่อแก๊งแมงมุมก็ตาม เป้าหมายคือคุราปิก้า แต่ว่าพวกเราสงสัยจะไม่รอด ติดตามชม Hunter x Hunter ในตอนหน้าตอน ท้าทาย แบ่งแยก ปล่อยหมัด รับรองสนุกสนานตื่นเต้นเหมือนเดิมนะครับ
何か特に言いたいことなどあるわけではないし、何かについて僕は正しい、あるいは役立たず。ガラクタを山のように積んで君を訪ねてゆく。名前を言い忘れていたけど重要なことじゃない。そのまま続くよ Carry on。何も変わらず日々は過ぎてゆくだけ。またどこかで同じ声がしたってそのままでいい、そのままでいい。